สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนครับสวัสดียามเช้าครับ อยู่ที่อำเภอบรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคาม เช่นเก่าเช่นเคยครับ นะครับ กับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ มาตั้งเวทีนะครับแซ่อยู่นี่นะ จนหอวันที่22ปุ่นนะครับ หลังจากวันที่22แล้วเก็บของครับ เก็บของเดินทางไปที่บกสขอนแก่นนะครับ ไปลงให้กับผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์นะครับ โตเกียวมิวสิกครับ คอนเสิร์ตลำซิ่งโตเกียวมิวสิกเปิดวงเนาะครับเนาะโอ้ย ขอบคุณอีกครั้งครับที่ เอินใส่เอินหาอุบลสายัณต์ซาวด์1997เราเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ เคยร่วมงานกันนะครับย่ำ ต้องการใส่ก็เอินหากันใส่เฮาอะไรคือเก่านะครับสำหรับบนสายัณต์ซาวด์นะครับ ฮะตรงบรรยากาศยามเช้าครับมีอะไรครับทีมงานกันนอนครับผม ไปตื่นเช้าก็ได้เบียกหลายตื่นสายก็ได้เบียกหน่อยครับผมนี่นะครับ ทีมงาน กินง่ายอยู่ง่ายครับนอนจังได้ก็ พอจะมีหมองนอนหมองกินหมองเศร้านะครับนอน นอน ใกล้ บรรยากาศใกล้ทุ่งไร่ทุ่งนา ครับ นี่ ตื่นเช้ามากกะ หุงข้าวหุงน้ำครับ ตามวิถีชาวบ้าน วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ตื่นเช้ามากก็ต้องนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยกินข้าวเหนียวมัน เนี่ยคนอีสานมากินข้าวเหนียว นะครับ นะผมขึ้นทีมงานไปเบิ่งว่าปัญหายังกินกันเนาะขึ้น นะครับทีมงาน อยู่ใกล้แม่น้ำอยู่ใกล้ บ่อน้ำก็บ่มีนะครับนี่หายังเนาะหานี่หาหอย ได้หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวมากินครับเอามา ต้มมันสุกแล้วเอามาก้อยนะครับเนาะก้อยตาม สารบ้านเฮา นะครับวิธีเฮาก็โอ้ย ทาสีใหม่อย่างดีครับ ทาสีใหม่แป้นกับใหม่ได้ครับ แต่บันไดบ่ทันทาอยู่ว่าซั่น เฮ้บันไดต้องทาสีน้ำเงินเนาะเดี๋ยวออกงานก่อนหาเงินมา นี่เปลี่ยนแป้นไปกับเบิด 30,000 กับ 40,000 นะครับแป้นใหม่ สั่นบนบ่ได้ปูครับเก็บแล้วครับเพราะว่ามันตากฝนซื้อแล้วครับเนาะมัน ตากฝนก็ได้เก็บ ไปไว้ข้างล่าง เพื่อไปงานพยาบาล โดยเฉพาะได้ครับนี่โอ้ย ดีใจหลายครับพยาบาลฟินแลนด์ โทรมาจากเครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์ ครับขอขอบคุณ จากใจอีหลีครับนะครับ บ่มีหยังครับ มีงานมีการเอิ่นใส่เลยครับอุบลสายัณต์ซาวด์เราที่ไหนก็ไปหมดครับ นะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่บอระบือ จังหวัดมหาสารคามเนี่ยครับ รถกระแตบจอดเต็มมอง พอดี ลงให้เพิ่นซ่อมได้แค่นี้ครับสุดนะครับเพราะว่ามัน ไปนี่ก็เป็นดัวน้ำหมกจับเนาะ ครับมัน ส้นสังกะสีพอดีตั้งสั่น บันไดข้างหลังก็ขึ้นบ่ได้ผมเป็นยังเพิ่นก็ว่าก็ต้องซ่อมได้เนาะครับเนาะ ซ่อมพอ22แล้วก็จะเก็บเวที นะครับเดินทางสู่บขส.นะครับเพื่อไปเตรียม จัดเวทีเครื่องเสียงให้กับ โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับเนาะ นี่ครับ จากนั้นก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับมากกระไดถึงใจกระแชร์ครับผม คลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ